นะครับ ผมได้กลับมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมจะมาทำคลิป Siren Head ให้คนได้ดู ตอนนี้เราอยู่ในป้อมปราการอ้าวเพื่อนมึงถอยนี่สิกูจะขึ้นกูกลัว ขึ้นมันทำหมาเลยวะ พวกเราลองดูแถวนี้ก่อน แถวนี้อาจจะมีอะไรก็ได้มึงดูอะไรอ่ะ ขอดูดิดิ เฮ้ยตาราง แผนที่นี่ว่า จุดแถวนี้มันอาจจะเป็นจุดอะไรก็ได้นะเพราะมึงเจอตามกูมานะไอ้สัตว์ เข้าใจไหมฮะไอ ก็อยู่ตรงนั้นอะ ก็อยู่ตรงนู้นอะ ตามฉันมา ตามฉันมา ตามฉันมาแล้วแกลงไปไหนแล้วล่ะ เอาไปไหนวะ ไปไหนวะ อันนั้นไง ตามมาตามมา ใครเอ้ย ผิดคนปะวะ อืม โอ้ยมีกำแพง พากูมาผิดปะเนี่ยฮะไอหมวก หึ ไอหมวกตามไอหมวกไปไอหมวกมันมีแผนที่มันรู้อะไรก็ได้นะ เรามีอะไรเนี่ย โคมไฟตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แผนที่มันอาจจะอยู่ทางนี้ได้มันอาจจะอยู่ทางนี้ตามกูมา กูมีโคมไฟตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ส่องอะไรมึงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยแสบตา หนีกูดิแสบตาว่ะ เฮ้ยอะไรอะ แมวดำเหรอ ให้กูส่องดิ โหมันหัวกล่อง นี่เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป้าเป็นไรวะ เอาเอามาไม่มัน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 ติดบั๊กมันติดบั๊ก ทุกคนไม่ต้องกลัวตราบใดที่ยังมีไอ หมวกอยู่ จะปลอดภัย ไอหมวกไปไหนเนี่ย อ้าวเพื่อนตามกูมาเร็วเอา ดูผิดคนอีกแล้วเอามึงดูผิดคนเหรอแล้วคนไหนไปทางไหนนะ ไม่รู้สิที่รู้ตามไปก่อน อืม ไม่ไปเจออะไรเลย แล้วหมวกมันหายหัวไปไหนของมันนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เอาเครื่องบิน กลับกลายมองผิดกลายเป็นเต็นท์ เอาเชิญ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 ทีเนี้ยบ้านกูเองกูสร้างมาสักสองพันหมื่น สองหมื่นบาทนะเชิญเชิญเชิญ อ่ะเชิญก็เปิดประตูให้พวกกูเข้าสิ อุ้ยเกมดีมามามา เชิญเชิญเชิญเพื่อนเชิญเลยเชิญเลยเข้ามาเข้ามา come on come on บ้านมึงนี่ออกแบบดีมาก อยู่แล้วโห ชักไอ้นี่ก็ดีสะอาดปิ้งแต่ เฮ้ย มึงฉี่เลยทำไมมึงฉี่แล้วมึงไม่กดโถส้วมวะ อ๋อ พอดีลืมกดน่ะ เฮ้เฮ้ อืม ทำไมมือกูสว่างจังวะ ความรู้สึกนี้ ไม่เห็นเลยโอ้ไปดีกว่า อ๋อ เฮ้ย มันวิ่งเอง นี่เราก็วิ่งละ ไปไปไปตามกูมา เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันหนอนสะพาน ทุกคน หนอน ไอ้หนอน ไอ้หนอนที่มันถล่มหนังตัวเองออกมา ถล่มหนังหน้าที่มีมืออ่ะ ใครอยากดูสามารถดูได้ที่ต่อตอร์ปิโดนะ อุ้ยเหี้ย อย่านะ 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 ช่วยกูหน่อย กูโดนหนอนไล่เนี่ย ไปไหนวะ ไฟนี่ไม่ อุ้ย สว่าง มึงใช้หลอดไฟเนี่ย กูขอแนะนำ แอล อี ดี นะ มีเหรอ เฮ้ย กูเข้ามั่งดิ กูกลัว เฮ้ย กูเกือบตาย เอาจริงๆผมกดตาย กูมาดักหน้าประตูแล้ว โอ้ย นี่ไง ใคร ใครอยากดูสามารถดูได้นะในพี่ต่อตอร์ปิโด อันนี้หน้าตากว่าส้นตีนกว่า เอ้ย มึงเจ้าของบ้านมึงสร้างบ้านภาษาอะไรนะ มึงฉี่มึงไม่ยอมกดส้วม แล้วแป๊บนึงนะ อย่าแอบดูได้ไหม จะไปตามคำขอ แต่มึงดูสิ หนอนแม่งเฝ้ากูอยู่หน้าบ้านเนี่ย เรียนมีอะไรกินบ้าง ไม่มีหรอก แต่ที่นี่มีแค่พวกเราสองคนแล้วนะ ทำไมอ่ะ เพื่อนๆแม่งหนีออกไปหมดเลย ตอนนี้ไซเลนเอสกำลังถูกปราบ กูว่ามึงออกไปเอา ออกไปตอนนี้น่าจะทันนะ ว่าพวกเราไม่ทันแล้วแหละเพื่อน เอ้า มีคนมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้พวกเราโดนหนอนไล่ล่า ก่อนก่อนปิดปิดปิด มึงนี่ เลิกตามได้ไหม เลิกตามกูขอร้องกูกราบมึงเลย เลิกตามกูซะ อืม นี่มึงหลับปะเนี่ย มึงหลับเหรอ วันนึงวันนึง มันมันจะเอาใครให้ได้รู้ไหม มันจะเอาผมให้ได้อะดูดิ วู้ วู้จูจูเปิดหน้ารอกูแดกเลย กูไม่มึงแดกเลยโง่ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มึงเห็นกูไหมเนี่ย กูอยู่ข้างในบ้านเนี่ย กูไม่สามารถออกไปได้ กูออกไปกว่านี้กูตายแล้ว ดูฟันดิ หัดดัดฟันมึงนะ เอา วัด เฮ้ย กูดัดฟันให้มึงดีไหม ค่าละสองหมื่นเอง มามา กูดัดฟันให้มา กู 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 กูเคยไปช่างเว้ย ช่างอะไรไหม ไม่ ช่างแม่งกูไม่เรียนแล้ว เท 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 โอ้ย เหมือนมึงเท่อะ ฟันแม่งก็ไม่ดัด ตาแม่งก็ฮีโร่บาย จะปิดดิวะ พอไหม บอกว่าวิ่งก็คือวิ่งนะ ไอ้ที่เชี่ยนี่มันก็ให้เขาตีจังมึงจะไปล่อเข้ามาทำไมมันเข้ามาเข้ามาใหญ่เลยเนี่ย ดูดิแม่งดักหน้าประตูแล้วอืมไอ้หุ่นยนต์แต่กูจับแม่งไป เศษในโรงงานขยะแม่งเลย จะวิ่งออกไปได้ไหมเนี่ยแม่งดักหน้าประตูเลย เฮ้ยแม่งติดบั๊กด้วย คำผิดมาเพราะมึงอะ Siren Head อะกูไม่เจอแน่คลิปนี้ กูเจอแค่นอนอย่างเดียวเนี่ย มึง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 กรุณาเชื่อไปตามมันหน่อย เอามาเรากูล่อมาทางนี้ พอกูบอกให้ไปมึงก็ไปนะ ฟังกูอยู่ไหมนะฮะ เอาไปไหนมึงอะ มึงนี่ ไปได้ไหม อุ้ยเหี้ย อุ้ย ไปไม่ได้ว่ะไอ้จริงเนี่ยมันไปไม่ได้เนี่ย มันติดเนี่ยมันติดเนี่ยมันไปไม่ได้ ตอนแรกค่ะกูน่าจะไปเลยนะ ตอนสองมาทีแล้วอู้เหี้ยไปภาระว่ะ ภาระหนักเลยมึงเนี่ยภาระหนักเลย คลิปนี้กูไม่ได้เจอ Siren Head แล้วตัดภาพเลยนะ มึงจะเข้าเกือบครึ่งแล้วเนี่ยไอ้ควายเฮ้ยนี่มึงแต่งตัวอะไรเนี่ยอะ นี่มึงจะเป็นท่านเลยเหรอ ฮะ ทำจริง เอาไปนว่าพวกเรารีบออกไปกันไหม คลิปนี้ไม่เจอ Siren Head แน่ไปเลย โหเลือด Siren Head นี่พวกกูยังไม่เจอเลยตอนนี้เราจะเจอ SCP หกเจ็ด ไม่ใช่ดิเจอ SCP ศูนย์เก้าหก ตอนนี้มันกำลังเอ้ยเหี้ย ตอนนี้มันกำลังไล่ล่าเพื่อนเรา ซึ่งตอนนี้มันกำลังตาปิด หูปิดปากปิดหมากแล้วมันก็ได้เสียชีวิตลงไม่มีใครจะไป อุ้มลงศพมันแล้วก็เต้นนะ เพราะมันไม่มีใครไง ทุกคนผมเจอหนอนอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว นี่กูเห็นมึงมาหลายรอบมากเลยนะ แม่งดักทั้งหน้าประตูทั้งหน้าบ้าน แล้วเสือกแม่งมาดักตอนนี้กูจะกำลังหา Siren Head โถไอ้ โอเคครับภารกิจเราได้ ล้มเหลวแล้วเพราะว่าเราไม่เจอพบเจอ Siren Head ภารกิจเราได้ล้มเหลว คราวหน้าพวกเราจะเป็นไง รอติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ ภารกิจเราล้มเหลว เฮ้ยเจอปีศาจหัวกล่องแทน Siren Head ก็ได้ ภารกิจเราล้มเหลวแล้วนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ชีวิตของผมกับเพื่อนๆอีกในเซิร์ฟจะเป็นไง ไปติดตามดูเลยวันพรุ่งนี้